คดี ศาล ยกเหตุอันควรสงสัยให้จำเลย ฐาน พยายามจำหน่ายกัญชา คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 116/2551 พนักงานอัยการจังหวัดพัทลุงโจทก์ นายแจ๊ะแหละหรือมีน นักขราชจำเลย โจทก์ฟ้องว่า เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2544 จำเลย นายสุชาติกับพวกอีกหลายคนร่วมกันมีกัญชา 84 แท่ง น้ำหนัก 79.85 กิโลกรัมไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และร่วมกันจำหน่ายกัญชา 70 แท่ง น้ำหนักไม่ปรากฏชัด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกัญชาที่มีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายดังกล่าว แก่เจ้าพนักงานตำรวจที่วางแผนล่อซื้อในราคาแท่งละ 7,800 บาท คิดเป็นเงิน 546,000 บาท ทั้งนี้ จำเลยกับพวกได้ลงมือกระทำความผิด โดยได้มีการเจรจา ตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วและกำลังจะส่งมอบกัญชา กับรับเงินกัน แต่กระทำไปไม่ตลอดเนื่องจาก จำเลยกับพวกรู้ตัวเสียก่อนว่าถูกเจ้าพนักงานตำรวจวางแผนล่อซื้อเพื่อจับกุม จำเลยกับพวก จึงไม่ยอมส่งมอบกัญชา 70 แท่งที่ตกลงซื้อขายกัน ให้แก่เจ้าพนักงานตำรวจผู้วางแผนล่อซื้อ และจำเลยมีกระสุนปืนขนาด .38 จำนวน 11 นัด ซึ่งเป็นเครื่องกระสุนปืนตามกฎหมาย และมีสภาพใช้ยิงได้ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต เหตุเกิดที่ตำบลโคกสัก อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง เจ้าพนักงานจับจำเลยกับนายสุชาติพร้อมกัญชาที่จำเลยกับพวกมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และพยายามจำหน่าย กับเครื่องกระสุนปืน โทรศัพท์มือถือ 2 เครื่องเป็นของกลาง ขอให้ลงโทษจำเลยตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 มาตรา 26 75 76 102 พระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พ.ศ.
2534 มาตรา 3 7 พระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธพ.ศ. 2490 มาตรา 7 72 ประมวลกฎหมายยามาตรา 33 80 83 91 และริบของกลาง จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพ.ศ. 2522 มาตรา 26 วรรค 1 วรรค 2 75 วรรค 1 เดิม 76 วรรค 2 เดิม ประกอบประมวลกฎหมายยามาตรา 80 83 พระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนพ.ศ. 2490 มาตรา 7 72 วรรค 2 การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้เรียงกระทงลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายยามาตรา 91 ฐาน ร่วมกันมีกัญชาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายจำคุก 15 ปี ฐานร่วมกันพยายามจำหน่ายกัญชาลงโทษเช่นเดียวกับผู้กระทำความผิดสำเร็จตาม พระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดพ.ศ. 2534 มาตรา 7 จำคุก 15 ปี ฐานมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองจำคุก 6 เดือนฐานมีกัญชาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและพยายามจำหน่ายกัญชา จำเลยให้การรับสารภาพชั้นจับกุมและชั้นสอบสวนเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษลดโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา 78 ให้1 ใน 4 คงจำคุกกระทงละ 11 ปี 3 เดือน ส่วนฐานมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองจำเลยให้การรับสารภาพชั้นจับกุม และสอบสวน ทั้งนำสืบเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาลดโทษให้1 ใน 3 คงจำคุก 4 เดือน รวมจำคุก 22 เดือน 22 ปี 10 เดือนริบของกลาง จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษายืนจำเลยฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า พิเคราะห์แล้ว ข้อเท็จจริงเบื้องต้นฟังได้ว่าในวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตามฟ้อง เจ้าพนักงานตำรวจ ตรวจค้นบ้านนายสุชาติกับยึดได้ กัญชาของกลาง84 แท่งและของกลางอื่นตามบัญชีของกลางคดีอาญาแล้วจับกุมจำเลย ขณะวิ่งหลบหนีเจ้าพนักงานตำรวจ ตรวจค้นตัวจำเลยพบกระสุนปืนของกลาง คดีความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนคู่ความไม่อุทธรณ์ฎีกาจึงฟังเป็นยุติ มีปัญหา ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยเพียงว่าจำเลยร่วมกระทำความผิดในข้อหาตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษตามฟ้องหรือไม่ จำเลยฎีกาอ้างว่า ในการติดต่อซื้อกัญชาของกลางการนัดหมายสถานที่ส่งมอบและการเลื่อนนัด ส่งมอบกัญชาของกลางเป็นการตัดสินใจของนางศศินีหรือโอนแต่เพียงผู้เดียวจำเลยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นตัวการร่วมด้วยแต่ประการใดนั้น ประเด็นข้อนี้ โจทก์มีจ่าสิบตำรวจวิวัฒน์และจ่าสิบตำรวจสมมาตรผู้ร่วมล่อซื้อเป็นประจักษ์พยานเบิกความในทำนองเดียวกันว่า จำเลยทั้งสองร่วมกับจ่าสิบตำรวจคงกระพันปลอมตัวไปเจรจาซื้อกัญชาจากในเพียงกับนางสรานหรือติ้ว ติ๋วต่อมานางสรานหรือติ๋วโทรศัพท์แจ้งว่า จำเลย กับนางศศินีหรือโอนมีกัญชาจะขายให้จำนวน70แท่ง วันที่ 21 กันยายน 2544 ในเพียงกับนางสคานหรือติ๋ว ติ้วนัดให้ไปพบจำเลยกับนางศศินีหรือโอนที่บ้านของนายสเพียงกับนางสคานหรือติ้ววันเกิดเหตุพยานกับพวกจึงร่วมกันวางแผนล่อซื้อ โดยร้อยตำรวจเอกอำนวยมอบเงินที่ใช้ล่อซื้อจำนวน 546,000 บาทให้แก่จ่าสิบตำรวจวิวัฒน์ จากนั้น จ่าสิบตำรวจวิวัฒน์จ่าสิบตำรวจสมมาตรและจ่าสิบตำรวจคงกระพันไปที่บ้านของนายเพียง กับนางสรานหรือติ้ว กับพบจำเลยกับนางศศินีหรือโอนนางศศินีหรือโอนแจ้งว่า มีกัญชาจำนวน70แท่งพร้อมจะส่งมอบโดยจะขายราคาแท่งละ 7,800 บาทและสอบถาม เงินค่ากัญชา จ่าสิบตำรวจวิวัฒน์พาจำเลยกับนางศศินีหรือโอนไปที่รถ ที่ใช้ล่อซื้อให้จำเลยกับนางศศินีหรือโอนตรวจดู นางศศินีหรือโอนให้จ่าสิบตำรวจวิวัฒน์รออยู่ที่บ้าน ของนายเพียงกับนางสรานหรือติ้ว นางศศินีหรือโอนกับจำเลยจะจัดเตรียมกัญชาและจะโทรศัพท์มาแจ้งเวลา 15 นาฬิกา นางศศินีหรือโอนโทรศัพท์แจ้งจ่าสิบตำรวจวิวัฒน์ว่า จัดเตรียมกัญชาไว้ที่บ้านเกิดเหตุพร้อมแล้ว ให้ไปที่บ้านที่เกิดเหตุเพื่อส่งมอบกัญชาและเงินค่า ซื้อขาย จ่าสิบตำรวจวิวัฒน์กับพวก ในเพียงกับนางสรานหรือติ้วจึงไปที่บ้านเกิดเหตุ ระหว่างทางจำเลยกับนางศศินีหรือโอนโทรศัพท์แจ้งว่าแจ้งนางสรานหรือติ้วเป็นระยะระยะทั้งนางศศินีหรือโอนโทรศัพท์แจ้งจ่าสิบตำรวจวิวัฒน์ว่าเตรียมกัญชาไว้ที่บ้านเกิดเหตุพร้อมแล้ว แต่ยังส่งมอบให้ไม่ได้ขอเลื่อนการส่งมอบเนื่องจากมีคนแปลกหน้าอยู่บริเวณหน้าบ้านเกิดเหตุ จ่าสิบตำรวจวิวัฒน์จึงให้นายเพียร หรือนางสรานหรือติ้วกลับไปและโทรศัพท์แจ้งร้อยตำรวจเอกอำนวยกับพวก ส่วนร้อยตำรวจเอกอำนวยเบิกความว่าหลังจากจ่าสิบตำรวจวิวัฒน์โทรแจ้งแล้วได้ประสานไปยังสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพัทลุงขอหมายค้นเพื่อตรวจค้นบ้านเกิดเหตุ โดยพยานกับพวกปิดล้อมบ้านเกิดเหตุไว้ เมื่อเจ้าพนักงานตำรวจนำหมายค้นมาให้พยานแสดงหมายค้นต่อนายสุชาติขอตรวจค้นบ้านเกิดเหตุ ปรากฏว่า บริเวณคอกหมูห่างจากบ้านเกิดเหตุประมาณ 10 เมตร ภายในรั้วกำแพงบ้านพบกัญชาของกลางจำนวน 84 แท่ง จาก10ตำรวจโท เมซินผู้ร่วมจับกุมจำเลยเบิกความว่า ระหว่างปิดล้อมบ้านเกิดเหตุได้รับแจ้ง จากร้อยตำรวจตรีประเสริฐว่ามีคนร้ายวิ่งหลบหนีออกจากบ้านเกิดเหตุ พยานกับพวกค้นหาและพบจำเลยกำลังวิ่งห่างจากบ้านเกิดเหตุประมาณ 50 เมตรจึงจับกุมเห็นว่า มูลเหตุคดีนี้เกิดจากเจ้าพนักงานตำรวจชุดดังกล่าวปลอมตัวไปซื้อกัญชาจากนายเพียร กับนางสรานหรือติ้วต่อมานางสรานหรือติ้วแจ้ง ว่าจำเลยกับนางศศินีหรือโอนมีกัญชาจะขายให้ จำนวน 70 แท่งจึงวางแผนล่อซื้อ พยานดังกล่าวเบิกความถึงรายละเอียดต่างๆเป็นลำดับขั้นตอนสอดคล้องและเชื่อมโยงกันสมเหตุสมผลไม่ปรากฏข้อพิรุธ พยานโจทก์เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติการตามหน้าที่ไม่ปรากฏว่ารู้จักหรือมีสาเหตุโกรธเคืองกับจำเลยมาก่อน เหตุระแวงว่าจะแกล้งปักปำ จะเบิกความปักปำจำเลยย่อมไม่มีคำเบิกความของพยานดังกล่าว จึงมีน้ำหนักน่าเชื่อสอดคล้องกับคำเบิกความของร้อยตำรวจเอกอำนวยผู้ดำเนินการออกหมายค้นไปตรวจค้นบ้านดังกล่าวและพบกัญชาของกลาง และ10ตำรวจโทเมซิน ผู้ร่วมจับกุม จากพยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบมาเชื่อได้ว่าจำเลยเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่วันที่จำเลยร่วมกับนางศศินีหรือโอน ตกลงจำหน่ายกัญชาให้จ่าสิบตำรวจวิวัฒน์กับพวกและยังร่วมกันไปตรวจสอบเงินที่เตรียมมาแล้วจนเป็นที่พอใจ แต่นางศศินีหรือโอนเปลี่ยนใจเนื่องจากเห็นความผิดปกติบริเวณหน้าบ้านของตนซึ่งเป็นสถานที่นัดส่งมอบกัญชาของกลาง เมื่อเจ้าพนักงานตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านดังกล่าวจำเลยวิ่งหนีไปทางหลังบ้าน แต่เจ้าพนักงานตำรวจ จัดกำลังปิดล้อมไว้แล้วจึงสามารถติดตามจับกุมมาได้ เมื่อพิจารณาประกอบ กับชั้นจับกุม และชั้นสอบสวนจำเลยให้การรับสารภาพ พยานหลักฐานโจทก์มีน้ำหนักมั่นคงฟังได้ว่าจำเลยร่วมกระทำความผิดฐานมีกัญชา ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ส่วนความผิดฐานพยายามจำหน่ายกัญชานั้นเห็นว่า ขณะที่เจ้าพนักงานตำรวจเข้าทำการตรวจค้นจับกลุ่มนั้นยังไม่ได้มีการส่งมอบกัญชา ที่จะทำการซื้อขายต่อกันทั้งกัญชาของกลางจำนวน 84 แท่ง อยู่ในกระสอบป่าน 3 ใบยังไม่ได้แบ่งแยกกัญชาที่ล่อซื้อออกจากกัญชาทั้งหมด ประกอบกับ ผู้ล่อซื้อยังไม่ได้เห็นกัญชาของกลาง ตามพฤติการยังต้องมีขั้นตอนอีกหลายกระบวนการกว่าจำเลยจะส่งมอบกัญชาที่จะทำการซื้อขายกัน จึงยังไกลเกินกว่าที่จะรับฟังลงโทษจำเลย ในความผิดฐานพยายามจำหน่ายกัญชาได้ กรณีจึงต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 227 วรรค 2 ที่ศาลล่างทั้งสองพิพากษาลงโทษจำเลยในความผิดฐานพยายามจำหน่ายกัญชามาด้วยนั้น ศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยฟังขึ้นบางส่วน พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกฟ้องในความผิดฐานพยายามจำหน่ายกัญชานอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 9 กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 80 ผู้ใด ลงมือกระทำความผิดแต่กระทำไปไม่ตลอดหรือกระทำไปตลอดแล้ว แต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผล ผู้นั้นพยายามกระทำความผิดมาตรา 80 วรรค 2 ผู้ใดพยายามกระทำความผิดผู้นั้นต้องระวางโทษ2ใน3ส่วนของโทษที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 227 ให้ศาลใช้ดุลพินิจวินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานทั้งปวง อย่าพิพากษาลงโทษจนกว่าจะแน่ใจว่ามีการกระทำผิดจริงและจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้น มาตรา 227 วรรค 2 เมื่อมีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยได้กระทำผิดหรือไม่ ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลย